ระบบที่ใช้อยู่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นระบบ บ่อน้ำที่จะไป หล่อเลี้ยงใน ต้น กล้าที่เราไปเพาะเลี้ยงแล้วนะครับ ก็คือบ่อน้ำเนี่ยก็จะมีความจุประมาณ 3,000 ลิตร แล้วก็มีการเติมปุ๋ยลงไปในบ่อ การวัดค่า EC วัดค่า pH วัดจากในบ่อนี้ ก็จะใช้ปั๊มขึ้นไป <coughs> ไว้บนถังประมาณ 2,000 ลิตร พอน้ำเต็มแล้ว <coughs> มอเตอร์ก็จะตัด ปั๊มน้ำหยุด น้ำก็จะไหลตามแรงโน้มถ่วงของโลกไปสู่แปลงผัก นะครับไหลไปสู่แปลงผักเสร็จแล้วเราจะหล่อเลี้ยงตั้งแต่ต้นแรกไปจนต้นสุดท้ายแล้วก็ไหลกลับมาในบ่ออย่างเดิม อันนี้เป็นระบบใหญ่ ก็จะได้ผลดีนะครับ พอเป็นไปเป็นระบบที่สองเดี๋ยวตามมาดูระบบที่สอง มาดูระบบที่สองระบบนี้จะเป็นระบบเล็กเล็กลงมาหน่อยนะครับก็จะใช้การหมุนเวียนในตัวของมันเองแต่ละโต๊ะ โดยการ ปั๊มน้ำขึ้นมา ที่หัวราง น้ำก็จะไหลกลับมา สู่ท้ายราง น้ำไหลกลับเข้ามาสู่ท้ายราง ก็จะใช้ปั๊มขนาดนี้เป็นปั๊มตู้ปลา ประมาณ5 วัตต์ ปั๊มขึ้นไป นี่น้ำก็จะไหลเวียนกลับมาเราก็จะเติมปุ๋ยลงในโอ่ง เติมปุ๋ยเติม กรด ที่จะ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงค่า pH อยู่ในนี้เลยก็วัดในโอ่งนี่จะเป็นระบบย่อยลงมาระบบเล็กจากที่ เราต้อง ปิดไว้เล็กน้อยเพื่อไม่ให้แสงมันโดน น้ำในโอ่งมากเกินไปเพราะมันจะเกิดตะไคร่น้ำ นี่ก็เป็นผลผลิตที่ จะเก็บได้แล้วอีกประมาณวันสองวัน ก็จะเก็บไล่ไปเรื่อยๆ จะมีออกสู่ตลาดทุกวัน